สวัสดีครับ แปดร้อยสิบเจ็ด วันการต่อสู้ในยูเครน การส่งยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนช่วงนี้ แม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศ ก็เพื่อป้องกันโดรน และก็ขีปนาวุธจากรัสเซีย แต่ก็มีการส่งขีปนาวุธที่มีระยะไกลขึ้นให้กับยูเครน สิ่งนี้ทำให้รัสเซียนี่เป็นกังวลพยายามทักท้วง แต่ว่าระยะก็ไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรตามข้อตกลง รัสเซียเลยหันมากดดันว่าห้ามนำไปโจมตีเขตของรัสเซียแทนนะครับช่วงนี้ยูเครนก็ใช้ เอ แท็ก โจมตีไครเมีย ซึ่งถือว่าเป็นเขตของยูเครนตามกฎหมาย สร้างความเสียหายนี้เป็นอย่างมาก แน่นอนว่านอกจากส่งยุทโธปกรณ์ให้แล้ว ตะวันตกก็มีคำแนะนำทางด้านยุทธวิธี และก็แผนการป้องกันตัวเอง ซึ่งก็ทำได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ส่งกำลังเข้าไปรบกับรัสเซียนี่แบบตรงๆ อธิบายเพิ่มเติมก็คือ มีข้อตกลงระหว่างเนโต้กับรัสเซีย ถ้าเกิดการต่อสู้ที่ไม่ใช่เขตของเนโต้จะส่งกำลังของชาติเนโต้ไปรบนี่ไม่ได้กรณีนี้ยูเครนไม่ใช่สมาชิกของเนโต้เราอย่าเพิ่งเบื่อข้อตกลงกันนะครับ มันมีผลแม้ว่ารัสเซียจะไม่ทำตามข้อตกลงหลายครั้งแล้วก็ตาม อังกฤษเข้ามาช่วยฝึกทหารยูเครนมานานแล้วหลังปี สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียมาผนวกแหลมไครเมีย แต่ว่าออกไปหลังจากที่รัสเซียลุกรานยูเครน แต่ว่าอังกฤษก็ช่วยเหลือยูเครนมาโดยตลอด และช่วงนี้ไครเมียนี่ถูกโจมตีหนัก ก็เป็นคำแนะนำจากอังกฤษที่ต้องการตัดกำลังแนวหลังของรัสเซีย และก็ต้องการทำลายกองเรือทะเลดำของรัสเซีย ก็เพื่อไม่ให้เรือนี้ปล่อยขีปนาวุธโจมตียูเครนได้ เป็นยุทธวิธีเชิงรุก จะรอสกัดอย่างเดียวนี้ไม่ได้ เราเห็นว่าช่วงหลังมานะครับ รัสเซียแทบไม่ได้ใช้ขีปนาวุธคาลิเบอร์ เพราะว่ากองเรือของรัสเซียต้องระวังตัว ล่าสุดโดนจมไปสองลำติด เป้าหมายของยูเครนก็คือจัดการเรือของรัสเซียในทะเลดำให้หมด ตัดปัญหา และรัสเซียก็ส่งเรือเข้าไปเพิ่มนี้ไม่ได้ เรียกว่าตอนนี้รัสเซียงานหนักมากในไครเมีย ยูเครนไม่ได้มีแต่ เอ แท็ก ก็มีทั้งโดรนทางอากาศ และก็โดรนผิวน้ำ ล่าสุดเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยูเครนโจมตีซีวาสโตพอลในไครเมียนี้ครั้งใหญ่ ระบบป้องกันของรัสเซียทำงานหนัก พบว่ามีโดรนของยูเครนเข้าไปร้อยกว่าลำนะครับ และรัสเซียสกัดโดรนผิวน้ำได้ ยี่สิบห้า ลำ เนื่องจากยูเครนไม่มีเรือรบจำเป็นต้องใช้วิธีนี้ การสกัดโดรนผิวน้ำทำยาก เรือของรัสเซียถูกทำลายจากโดรนผิวน้ำไปหลายลำแล้ว รัสเซียต้องปรับยุทธวิธีมาใช้เฮลิคอปเตอร์ในการสกัดโดรนผิวน้ำ มันได้ผลนะครับ เพราะว่าโดรนผิวน้ำตอบโต้ไม่ได้ ยูเครนต้องหาวิธี การประดิษฐ์ยุทโธปกรณ์จึงเกิดขึ้น เมื่อรัสเซียใช้เฮลิคอปเตอร์ในการสกัดโดรนผิวน้ำ ยูเครนก็เลยเอาขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบสาม มาติดกับโดรนผิวน้ำ ก็เพื่อจัดการเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซีย อาร์ เจ็ดสิบสาม เป็นขีปนาวุธแสวงความร้อนพื้นฐานของยูเครน ใช้กับเครื่องบินซู ยี่สิบสี่ ซู ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มิก ยี่สิบเก้า นี่อยู่แล้ว และการเอามาติดกับโดรนผิวน้ำ มันก็เหมือนเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบเคลื่อนที่ ปกติ อาร์ เจ็ดสิบสาม มีพิสัยประมาณ สามสิบ กิโลเมตร แต่ว่าเอามาติดโดรนผิวน้ำพิสัยคงลดลงบ้าง ธรรมชาติของ R-73 ไม่มีความแม่นยำนี้มากนัก นักบิน เอฟ สิบหก ของสหรัฐที่เคยสู้กับมิก ยี่สิบเก้า และก็ R-73 นี่เคยบอกว่าวิธีการเอาชนะ R-73 ก็คือให้บินเข้าไปหามิก ยี่สิบเก้า เลยนะครับ ปล่อยให้มิก ยี่สิบเก้า ปล่อยขีปนาวุธ R-73 เพราะว่าหลบได้ง่าย หลอกด้วยพลุแฟร์ได้ง่าย แล้วก็จัดการด้วย Sidewinder นั่นคือเหตุผลที่มิก ยี่สิบเก้า สู้ เอฟ สิบหก นี้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ยูเครนเอา R-73 มาติดกับโดรนผิวน้ำหวังจัดการเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งก็มีความเร็วไม่มากนัก มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ เราก็ต้องติดตามต่อว่าโดรนผิวน้ำติด R-73 ของยูเครนจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไครเมียถูกโจมตีหนัก กองเรือรัสเซียอาจต้องสูญจากทะเลดำก็เป็นไปได้นะครับ